We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make a stream and down in reverse. We gotta take, take, take.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel อีกแล้วนะครับปึ้งเอาหัวใจไปนะครับผมวันนี้นะครับผมมีน้ำหอมตัวหนึ่งซึ่งเป็นที่พูดถึงในเรื่องของ packaging นะครับผมใบ้ให้ก็คือปีที่แล้วปีที่ผ่านๆมานะครับช่วง 2-3 ปีเนี่ยเขาโด่งดังมากจากน้ำหอมตัวนี้ที่เป็นรูปยูนิคอร์นรูปนางเงือกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแน่นอนเห็นแบบนี้แล้วทุกคนจะต้องรู้แล้วแหละว่ามันเป็นน้ำหอมของ ANNA SUI นะครับผมซึ่งในปี 2020 เนี่ยเขาก็มีตัวใหม่ออกมา ซึ่งเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามันก็น่าตื่นเต้นดี แล้วก็ packaging ค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆนะครับ นั่นก็คือ ANNA SUI SKY ครับปิ้งผมได้ขวดจิ๋วมาเช่นกันนะครับ นั่นก็คือนี่เลย คือ packaging ขวดจิ๋วเขาอะคือน่ารักเนาะทำไงไม่ติดหน้าฉันวะ คือมันเป็นรูปแบบพูดง่ายๆนะครับ ก็เป็นรูปบอลลูนแหละ แต่ว่าถ้าเป็นขวดจิ๋วอะ detail มันก็จะไม่เหมือนกับขวดใหญ่นะครับ ก็จะมีความแตกต่าง ซึ่งขวดใหญ่ขอโทษนะต้นไม้ ซึ่งขวดใหญ่นะครับผมปิ้งผมจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ครับนี่คือสภาพขวดใหญ่ของเขานะครับ ซึ่งแบบสวยมาก คือจริงๆน้ำหอม ANNA SUI ผมมีความรู้สึกว่าทุกคนที่เห็นขวดเขาจะต้องมีความกรีดร้อง มีความแบบน่ารักอ่ะ แล้วก็ ANNA SUI SKY นะครับผมน่าจะได้รับการจัดอันดับเป็นน้ำหอมที่ขวดสวยตัวหนึ่งของ fragrantica.com ในปีที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็แบบมันไม่แปลกใจที่มันจะได้รับนะครับผมวันนี้นะครับผมจะนำตัวนี้มารีวิวแต่แน่นอนผมก็ได้แบบเป็นตัวแบบหลอดแบ่งมาเนื่องจากที่ผมเคยบอกแล้วนะครับว่าการรีวิวจากการเป็นหัวแต้มอย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นจุดๆกองกันเป็นที่ๆครับมันไม่สามารถที่จะแบบบอกการกระจายตัวได้นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะใช้หลอดแบ่งที่มาจากร้านที่เชื่อใจได้นะครับผมเรามารู้จัก main accord ของน้ำหอมตัวนี้นะครับปิ้งผมจะขึ้นให้ดูทางนี้นะครับผมอ่ะพูดคร่าวๆเขาบอกว่ามันเป็นแนว fruity กลิ่น sweet musky กลิ่น fresh กลิ่น aquatic white floral กลิ่น floral soft spicy rose green คือผมต้องบอกว่าเวลาผมพูดพวกนี้แบบผมขี้เกียจพูดมากเลยนะอันนี้คือเรื่องจริงคือแบบบางทีก็ดูเอานะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันเป็นกลิ่นประมาณไหนนะครับโอเคสิ่งที่น่าสนใจมากกว่า main accord สำหรับผมก็คือโน้ตของน้ำหอมครับบางทีเราจะรู้สึกว่าการบอกโน้ตของน้ำหอมเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อใช่แน่นอนน่าเบื่อแต่ว่า เวลาที่ผมจะรีวิวน้ำหอมให้ทุกคนได้ชมกันเนี่ยมันจะต้องแบบทำให้ทุกคนจินตนาการตามได้ดังนั้นเรามาเปิดยานร่วมกันครับ top note จะเป็นกลิ่นของ pear กลิ่น pink pepper แล้วก็เบอร์กามอตครับผมโอเคเราจะมาเริ่มต้น top note ด้วยด้านซ้ายมือผมเลยครับ1 2 3หัวสเปรย์มันแปลกๆอ่ะมันชอบไปผิดที่โอเค คือผมต้องบอกเลยนะครับว่าน้ำหอมของ ANNA SUI อ่ะเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือเขาค่อนข้างที่จะทำน้ำหอมมาเป็นกลิ่นที่มีความใสๆมีความกังวานคือ3ตัวนี้ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับตระกูลแบบ ไม้ยูนิคอร์นตระกูลนางเงือกเนี่ยกลิ่นเขาก็จะมีความใสๆมีความกังวานซึ่ง ANNA SUI SKY เหมือนกันครับมีความใสๆมีความกังวานมีความเป็นเด็กน้อยนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวเจ้าตัวบูการีนะครับผมที่เป็นสีรุ้งนะแล้วผมเห็นหลายคนรีวิวแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความใสมีความเป็นเด็กแต่ผมดันรู้สึกว่ามันมีความดอกไม้ขาวผมก็เลยมีความรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนั้นอ่ะมันไม่ค่อยมีความใสเนาะมีความโตขึ้นมาหน่อยโอเค top note อย่างที่บอกครับกลิ่นแพรเป็นกลิ่นที่มีความใสๆมีความกังวานน้ำหอมตัวนี้ให้ความรู้สึกแบบนั้นครับแล้วก็กลิ่น pink pepper ผมไม่ค่อยได้กลิ่นเขานะซึ่งจริงๆอ่ะกลิ่นพริกไทยสีชมพูนะครับมันจะมีความแบบ เผ็ดเล็กๆอ่ะนะครับซึ่งผมไม่รู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้มีความเผ็ดแต่อย่างใดนะส่วนกลิ่นเบอร์กามอตก็เป็นกลิ่นแนว citrus ที่มีความสดชื่นครับ ดังนั้น top note เปิดมาหนักไปในทางแพรหนักไปในทางเบอร์กามอตนะครับผมซึ่งถ้าถามว่าความเผ็ดมันมีไหมโอเคถ้าดมผุดมันก็จะมีอยู่บ้างแต่ไม่ใช่ความเผ็ดที่แบบให้ความรู้สึกเซ็กซี่ครับเป็นความเผ็ดที่ทำให้แลดูเป็นน้ำหอมที่มีชั้นเชิงขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับผม middle note นะครับก็จะเป็นกลิ่น Lily of the Valley นะครับผมเป็นกลิ่นดอกไม้ดอกเหมือนกับแบบระฆังสีขาวๆนะครับผมต่างประเทศจะเยอะแต่บ้านเราไม่มีนะแล้วก็กลิ่น rose แล้วก็กลิ่นโลตัสครับ ซึ่งด้านซ้ายมือของผมเนี่ยมันจะเริ่มเป็นกลิ่น middle note base note แล้วนะครับผม ผมต้องบอกว่าพอมันกลายมาเป็นกลิ่น middle note นะครับผมกลิ่นเขาจะมีความแบบ คือ pink pepper อ่ะนอกจากจะเป็นความเผ็ดแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นความซ่าความซ่าในช่วงแรกของเขาครับจะลดลงมานะครับผม ความใสความกังวานของลูกแพรเนี่ยก็จะลดลงตามมาด้วย แล้วกลิ่นที่มีความ citrus จะมีความ dry down ลงแล้วแทนที่ด้วยกลิ่นของดอกไม้ขาวครับซึ่งกลิ่น Lily of the Valley เนี่ยผมถือว่ามันเป็นกลิ่นของโทนดอกไม้ขาวที่มีความละมุนละมุนแต่ความละมุนของน้ำหอมตัวนี้มันมีความใสครับมันจะไม่เหมือนกับกาเดเนียที่เป็นดอกพุธหรือเป็นกลิ่นของจัสมินที่มีความอบอวลนะครับความอบอวลจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมกลิ่นจะมีความแบบเป็นเด็กมีความใสๆอยู่คืออาจจะไม่ได้ใสของความเป็นแพรแล้วอ่ะแต่เป็นความกลิ่นใสๆที่มีความใสสะอาดโปร่งๆอะครับ แล้วที่เขาบอกว่ามีกลิ่นของกุหลาบกุหลาบจริงๆนะครับแต่เป็นกุหลาบที่เป็นกุหลาบสีชมพูอะไรเงี้ยจะไม่ใช่กุหลาบสีแดงแล้วก็เป็นกุหลาบที่มีความรู้สึกว่าเป็นกุหลาบสดก็คือเด็ดจากต้นเลยหรือเราเอาหน้าเข้าไปก้มดมกุหลาบที่ต้นของเขาครับกลิ่นจะเป็นประมาณนั้นนะ ส่วนกลิ่นดอกบัวเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าตอนผมเป็นเด็กน้อยผมอยู่บ้านนอกนะผมก็เคยเอาแบบหน้าไปดมดอกบัวอะไรเงี้ยกลิ่นดอกบัวเขาจะไม่ได้กลิ่นที่แบบชัดเจนผมรู้สึกว่ากลิ่นดอกบัวจะไม่ใช่กลิ่นที่ใสขนาดนั้นแต่จะเป็นกลิ่นอวนๆเป็นกลิ่นที่มีความละมุนละมุนซึ่งน้ำหอมตัวนี้ พี่มอไซค์ขับรถแรงมากนะครับขอให้พี่โชคดีนะอย่างเงี้ย เกี่ยวอะไรวะก็คือแบบ คือมันกลิ่นอวนๆที่มีความสบายจมูกไม่ได้หนักมากครับก็เลยทำให้ทั้งกลิ่นต้นแล้วก็กลิ่นกลางเขาอะไม่มีความโตเลยคือเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะเป็นแบบวัยแรกแย้มเป็นวัยแบบน่ารักแบบกุ๊กกิ๊กแบบ อะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่แบบน้ำหอมที่มีความรุนแรงเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าน้ำหอมตัวเนี้ยฉีดอัดสเปรย์ได้ครับไม่ตายนะครับผมส่วน base note จะเป็นกลิ่นของนี่แหละครับน่าสนใจป๊อปคอร์นกลิ่นมัสแล้วก็วานิลา ต้องบอกเลยนะครับผมว่ากลิ่นที่ติดตัวผมตอนนี้ด้านขวามือเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าเขาเริ่มมีความเป็น base note มาแล้วคือผมบอกเลยนะว่าน้ำหอมตัวนี้ความติดทนไม่ได้ทนมากนะครับก็คือกลิ่นเขาค่อนข้างที่จะแบบฉีดมาปุ๊บตอนแรกก็มีความเป็น top note ผสมกับ middle note เลยด้วยซ้ำ แล้วหลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะกลิ่นเขาจะกลายเป็น base note นะครับผมพูดไปถึงตรงนี้แล้วก็จินตนาการถึงความทนได้เลยนะว่ามันอาจจะไม่ได้ทนดั่งใจของคุณนะครับ ซึ่งอี base note ที่เป็นป๊อปคอร์นของเขาเนี่ยผมจะบอกเลยว่าตอนแรกผมจินตนาการด้วย packaging เขามีความแบบชมพูชม pink อะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบป๊อปคอร์นรสสตรอเบอรี่หรือไม่ก็เป็นป๊อปคอร์นรสหวานอะไรอย่างเงี้ยมีความป๊อปคอร์นรสคาราเมลบ่ใช่เลยเด้อมันเป็นกลิ่นป๊อปคอร์นที่เป็นแบบ ป๊อปคอร์นรส original อ่ะเป็นป๊อปคอร์นรสเค็มไหมใช่เค็มแต่ว่าเป็นป๊อปคอร์นรสเค็มที่ไม่ได้เค็มมากเป็นป๊อปคอร์นรสจืดนะครับ มันเป็นป๊อปคอร์นรสจืดที่มากับกลิ่นมัสมัสในที่นี้จะออกแนวแบบ ผมไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นแป้งขนาดนั้นเป็นมัสที่เหมือนกับ คุณเคยใช้น้ำหอมของ Q Paste ไหมที่ชื่อว่า Sweet Musk อ่ะที่เป็นสีม่วงๆแบบ original ของเขาเลยอ่ะใช่เลยครับน้ำหอมตัวนี้กลิ่นมัสจะเป็นประมาณนั้นซึ่งกลั้วมากับกลิ่นของป๊อปคอร์นซึ่งเป็นป๊อปคอร์นรส original ไม่ใช่ป๊อปคอร์นรสหวานแล้วก็ความเป็นวานิลาของเขาอ่ะคือตอนแรกผมคาดหวังว่าพอวานิลามาเจอกับป๊อปคอร์นมันจะกลายเป็นกลิ่นป๊อปคอร์นรสหวานใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ครับวานิลาจะกลายมาเป็นเหมือนกับผงชูรสทำให้กลิ่นนี้มีความแบบ พอถึง base note จะมีความแบบ ป๊อปคอร์น ร่วมมากับกลิ่นแบบนุ่มๆของวานิลาเป็นวานิลาที่นุ่มพอมากับ musky ก็เลยมีความรู้สึกว่ากลิ่นมันไปในโทนเดียวกันครับ แต่ว่าน้ำหอมตัวนี้ในบางครั้งนะครับที่ผมใช้ผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นมัสของเขาในช่วง base note น่ะค่อนข้างที่จะรับรู้ได้ก็คือเป็นกลิ่นมัสที่เข้าใจได้หรืออาจจะเป็นเพราะว่าแม่ผมใช้น้ำหอม Q Paste ตัวแบบ Sweet Musk นะผมก็รู้สึกว่าอีตัวเนี้ยมีกลิ่นนั้นเหมือนกันในช่วงท้ายๆนะครับผมโอเคนี่คือกลิ่นของกลิ่นนี้ถ้าให้ผมจินตนาการเป็นคนนะผมมีความรู้สึกแบบเหมือนกับแบบ พี่โชน น้ำรักพี่ชนนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นนึกถึงน้องน้ำเว้ยสิ่งเล็กที่เรียกว่ารักคือเป็นน้ำหอมที่มีความแบบว่าเป็นเด็กน้อยครับมันไม่ใช่น้ำหอมที่จะโตเป็นผู้ใหญ่เลยมันเหมาะสำหรับเด็กเพราะฉะนั้นน้ำหอมตัวนี้ ANNA SUI SKY นะครับเหมาะสำหรับเด็กตั้งแต่มัธยมต้นเป็นต้นไปเลยนะจนกระทั่งถึงมหาลัยครับแล้วก็ถ้าคุณวัยทำงานสามารถใช้ได้ไหมผมว่าได้นะเพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างที่จะไม่ทำร้ายใครคุณสามารถอัดสเปรย์น้ำหอมตัวนี้ไปแบบฟึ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 บโดยไม่ตายได้เลยนะครับผมแบบ ผมมีความรู้สึกว่า8สเปรย์ก็ยังอยู่รอดอ่ะคุณจะไม่มึนหัวเลยกับน้ำหอมตัวนี้ต่างจากบูการีสายรุ้งสีรุ้งตัวนั้นนะครับผมที่ผมรีวิวไปอ่ะผมไม่รู้สึกว่าตัวนั้นมีความใสนะผมก็ยังยืนยันว่าตัวนั้นค่อนข้างที่จะมีความเป็นมวลของการ์เดเนียดอกไม้ขาวที่รุนแรงครับแต่ตัวนี้ถึงมันจะมี Lily of the Valley มากับโลตัสมากับกลิ่น rose อะแต่กลิ่นเหล่านั้นของเขานะครับไม่ได้ทำให้ตัวนี้มีความมึนหัวแต่อย่างใดมีความใสๆมีความลอยๆ ดังนั้นน้ำหอมตัวนี้ค่อนข้างที่จะ bye bye ซื้อได้นะครับผมแล้วก็การกระจายตัวของน้ำหอมตัวนี้ในช่วงแรกย้ำแรกในที่นี้หมายถึง5นาทีแรกแค่นั้นแหละครับเป็นมวลนะครับ สุดแขนได้กลิ่นแต่หลังจากที่แบบฉีดประมาณ5นาที10นาทีอ่ะกลิ่นเขาจะเริ่มแคบลงมาเป็นประมาณ1ศอกครับคือกลิ่นมันไม่ได้แย่หรอกกลิ่นมันก็อยู่ในแบบในช่วงที่เราเข้าใจได้เราเองได้กลิ่นแต่เพื่อนที่อยู่รอบข้างถ้าเขาไม่ได้มาใกล้เราจริงๆรัศมีแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้กลิ่นเราก็ได้นะครับผมดังนั้นน้ำหอมตัวนี้ผมว่าใส่ไปเรียนได้เลยสบายมากใส่ไปทำงานได้อย่างสบายสบายอัดสเปรย์ได้ไม่มีใครว่าครับน้ำหอมตัวนี้สามารถใช้ไปเดทได้ไหมได้นะผมรู้สึกว่าการไปเดทอะเราก็ต้องการที่จะให้คู่ของเราเข้ามาใกล้กันแบบว่าเธอเข้ามาใกล้ฉันสิถ้าเธออยากดมฉันอะเข้ามาใกล้นิดนึงยิ่งถ้าคุณไปแบบดูหนังด้วยกันอะผมว่า moment การดูหนังแล้วฉีดน้ำหอมตัวเนี้ยแล้วคั่วกับกลิ่นป๊อปคอร์นของมันอะคุณจะรู้สึกแบบ มีความแบบยั่วยวนเล็กๆนะครับเป็นไม่ใช่การยั่วยวนที่กระตกกระตากเป็นยั่วยวนที่แบบ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ คุณคิดดูจินตนาการอะถ้าคู่รักของคุณมาใกล้ๆคุณแล้วแบบเต็งผมได้กลิ่นป๊อปคอร์นอะแบบ ใครซื้อป๊อปคอร์นคุณซื้อป๊อปคอร์นมาเหรอเปล่าไม่ใช่กินป๊อปคอร์น กินเราเองเธออยากกินปะล่ะอย่างเงี้ยคือแบบมันอ่อยได้เหมือนกันนะมันก็ได้พูดเหมือนกันนะจริงไหมเพราะฉะนั้น ใส่ไปเดทได้ครับในโรงหนังเนี่ยผมว่า work มากแล้วก็ ถ้าคุณจะใช้กลิ่นนี้ไปออกกำลังกายผมว่าได้นะครับส่วนมากน้ำหอมของ ANNA SUI อ่ะเขามีความใสของเขาดังนั้นกลิ่นเขาจะไม่ทำร้ายใครดังนั้นทุกกลิ่นของเขาสามารถใช้ไปออกกำลังกายได้ครับ3สเปรย์4สเปรย์แล้วแต่ใจคุณเลยนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปถ้าคุณลองใช้แล้วน้ำหอมแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันเนาะเหมือนกับ Moschino Toy 2 Bubblegum บางคนกลิ่นไม่ติดผิวแต่กับผมอ่ะมันติดไงผมก็รู้สึกว่า คุณก็พิจารณาเอาเองแล้วกันถ้ามันติดผิวของคุณมากๆจนแบบ ส่งกลิ่นกับคุณเยอะอ่ะ คุณก็เบาสเปรย์หน่อยนะครับถ้าจะไปออกกำลังกายเนาะแล้วน้ำหอมกลิ่นนี้ครับการติดทน ผมให้เต็มที่นะ 3-4 ชั่วโมงคุณอย่าไปคาดหวังความติดทนของน้ำหอม ANNA SUI สำหรับผมอ่ะน้ำหอม ANNA SUI อ่ะไม่ค่อยจะติดทนมากกับตัวผมนะแต่ตัวคนอื่นผมไม่ทราบนะครับแต่เชื่อขนมกินได้เลยว่าน้ำหอม ANNA SUI ไม่ทำร้ายใครและเป็นกลิ่นที่มีความใสมีความกังวานคุณจะมีความเป็นเด็กครับใส่เสื้อเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ยังใช้ได้นะผมว่ามันก็แอบมีความยูนิเซ็กอยู่อ่ะไม่ได้หวานขนาดนั้นอ่ะ คุณแต่งตัวแบบใส่เสื้อสีขาวใส่เสื้อออกสไตล์น่ารักน่ารักลายการ์ตูนหรือเสื้อผ้าแบบออกแนวมินิมอลอย่างเงี้ยสามารถใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ได้คุณจะกลายเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดีด่าคนไม่เป็นคือแบบโกรธก็แบบ ยุบหนอพองหนอพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณจะไม่เถียงกับใครน้ำหอมตัวนี้จะให้ภาพลักษณ์นั้นกับคุณดังนั้นน้ำหอมตัวนี้ตอบโจทย์ bye bye ได้ผมบอกไปหลายครั้งแล้วว่าน้ำหอมตัวนี้ซื้อแบบ bye bye ได้แต่ทั้งนี้ข้อเสียก็อย่างที่บอกครับการติดทนนางไม่ค่อยติดทนมากหรือถ้าคุณไม่ได้หมายอะไรมากจริงๆนะครับน้ำหอม ANNA SUI ทุกตัวคุณสามารถซื้อตัวใหญ่หรือตัวเล็กเขามาวางตั้งโชว์ได้ที่บ้านนะแบบว่า ตรงโต๊ะเครื่องแป้งอ่ะคุณเขาวางไว้ครับผมว่าเสริมให้บ้านคุณดูดีดูน่ารักได้เลยครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าน้ำหอม ANNA SUI ทุกตัวใช้เป็นของขวัญได้นะ work ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ของผมจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนอยากให้ผมรีวิวตัวไหนชอบตัวไหนหรืออยากให้ปรับปรุงอะไรคอมเมนต์บอกกันนะครับผมแล้วก็ การจะให้ผมปรับปรุงเนี่ยก็ดูรายได้ของช่องด้วยยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น ช่วยกัน Subscribe ให้ครบ 1,000 คนนะครับผมแล้วสิ่งดีๆก็จะตามมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย